เสีย
นะคะ
ตุกีแข็ง
สวัสดีค่ะสวัสดี
ผักกี
เอฟ ซี ทุกคนนะคะก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ
ร้อยเอออันนี้นี่
วันนี้ก็นวลล่า
ฟังไว้
พามาทำบุญนะคะเข้าพรรษาที่เชียงตุงหมู่บ้านเดือร้อนเหนือนะคะซึ่งวันนี้
เมตตาผานี้ปัญญาพระธาตั้งหลายเนาะปลายวันเดือร้อนเหนือเฮา
เชียงตุงเนี่ยเป็นวันเข้าพรรษานะคะ
โตโหโตเดินทางอันนี้
วันที่สิบนะคะ
พระธาเอ่อเป็นหลวงกัน
ของทางเชียงตุงนะคะวันนี้เป็น อ่าเรือนเป
บ้าน
เดือนเป่งนะคะของทางนี้นะคะ
เข้าใจที่
ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศการเข้าพรรษาของเชียงตุงหมู่บ้านเดือร้อนเหนือนะคะ มาให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ
ที่ไหนกันเนอะ อ่า
นะคะขึ้นที่วัดมาก็
ของที่เสีย ตุกีอันนี้จามมืออันนู้นเลย
นะ
เอ่อหลักตา
ตรงไปใน
พระเขาเป็นพระธาก่อเมตตา
พระวิหารนะคะ
อันนี้พาเขาเออ
<laughs>
เอง เพชรที่ภูบาของนั่นเออในที่ก็เมตตาเนาะอันนี้
นี่ก็อุโบสถนะ
ฟังไว้สู่สอนตัว
โบสถ์นั่นเอง
โอนปัน
<laughs> ตอนนี้พระสงฆ์เขาเข้าไปในพระวิหารแล้วนะคะเดี๋ยวนวลเก็บภาพบรรยากาศให้ชม
เออผม มันก็ตุกอีกมา ที่เอาไว้ละอันนี้บอกที่เขาว่าเขาขอแล้วกันอยากบอกมาเนี่ยเขาบอก ที่เอาไว้แล้วนะ ก็ เนี่ยตาผานี่ใครที่จ้างผมที่ผมพูดถึงหมดอ่านี่
มโนคือใจของเฮานี่ เพราะว่าคนเฮาเกิดมาอันนี้จือนั่น เฮาขึ้นตัวว่าเออเฮามีลูกมีหลานเฮาสอนลูกเรา
อ่า
พระธา เป็นชอบเป็นเชียงวันเขาเหรอ
วันนี้นะคะวันเข้าพรรษานวลล่ามาถวายผ้าไตรนะ
เอออันนี้ เถินพันเขาเขาเป็นเชียงเป็นโมเป็นชอบเป็นเชียงครับ
พระ เจ้าวาดบนพระธานและเจ้าวาด ที่วัดนะ
ไขปันปอนนั่นเป็น เอ่อเขาวางไว้กับแม่ตา
ขอรับพรก่อน
สาธุสาธุสาธุ ทุกคนครับ สาธุอะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา ติมิ
คาถายก ทางนี้เรียกปู่จาน
สวาสามิ นามามิ โตเทวสังฆโลภลามุนาลาลานินตากิลาสังฆตันตาเลียงตามใจกับนางนางนาไทยโทรณีนายนางวิสลิรักษายังวิมานสนามคำอยู่ในอากาศก่อนรักษาใหญ่เลนา ก่อนรักษายังกัวเทพาศาสตร์ก่อนรักษายังวาลาโกรัตนาสุเจ้าตาลายมุนจุตนจุองโพธิโยกันนี้สิทธิสัตตาอนุโมทนาการผังกว้าง ยอมยินสาโทสิงนิพา วัง พุทธามหาพุทธิง สัพพะอริยสังฆาติสุมาตาปิตุสาสังฆาติสุตังสา ธุสา ธุ โอกาสามายังพันเต ติสาลาเน นาสาทิงปัญจศีลังยาจายาจา มะสาธุโอกาสา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ตา ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ติสรณะกัมมนังนิติปาทเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กานาวิล มณีสิกขา ปะทังสมาธิยา มิ
กาเมสุมิจฉาจารเวรมณีสิกขา
อุบาสิกานะคะ แล้วก็อุบาสกะที่จะมาถือศีลปฏิบัติธรรมนอนวัดนะคะ ก็ ก็ประมาณว่า ถวายตัวเข้ารับ ศีลรับพรในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ จะมาถือศีลปฏิบัติธรรมนอนวัดนั่นเองนะคะ
ลาลาภูสังฆา
มันถ่ายลงอ่ะ ยูทูบ อ่ะ มันถ่ายอะไรเนี่ย สาวน้อยเขาเนี่ยสาวที่จะมาแทนในในจำนวนเขาในจำนวนเขาเป็นรุ่นพี่แล้วอันนี้เขารุ่นน้อง เข้าพรรษาปีนี้นะคะทำบุญถวายสาคูของหวานทางนี้เรียกว่าขอตาปานะคะ ก็ มาช่วยกันหลายๆคนในบ้านนะคะ ญาติพี่น้องกัน ไปเอง ว่านั่นนี่ชาวผูกก็ไปอันนั้นนั่น ขอตาปาแกเนี่ย แม่ครัวแม่ครัวช่วยกันนะคะ ทำบุญถวายลอดช่องของหวาน ก็ถวายพระสงฆ์แล้วก็คนในหมู่บ้านนะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
อ๋อสี่ก็พูดมา
สาวๆช่วยกัน ช่วงเข้าพรรษานะคะฤดูเข้าพรรษาแบบนี้นะคะเชียงตุงนี่ฝนตกบ่อยๆนะคะตกเกือบทุกวันนะคะถนนหนทางนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยลื่นเป็นปลาไหลนะคะ ก็ไม่ทราบว่าทางไทยเขาจะเข้าพรรษาวันนี้เหมือนกันหรือเปล่านะคะว่าเชียงตุงวันที่สิบเป็นเดือนเก้าเป็งนะคะเขาเข้าพรรษาวันนี้นะคะ สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุกับศรัทธา หัวซิมเตอร์
ใจเขาตักใส่อ่างหันนี้เขานำมาลงวัดหันนี้หนึ่งมันหนึ่งนะนี่
มาใส่น้ำแข็งที่จางไหนนะจ๊ะ
เรียกว่าจ้ะ อืมมัน เด็ดคนแล้วตัวมันนะโก
สาธุสาธุสาธุ ช่วยกันนะคะทำบุญ หวานของหวาน ลอดช่อง เจอแต่กัน <laughs> ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ คนที่ร่วมทำบุญด้วยวันนี้ก็หลายคนเหมือนกันทำบุญถวายของหวาน โอ้เหลือตั้งหลังนี่เขาหน่อยแต่ว่าอันเปียง ตั้งนั่นนี่บะ อ๋อเข้ายงมา
คนเขาก็ไม่ร้อนก็ก็มันบกแหวงก็เราตอน
เอาบุตีกัน <laughs> อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่สิบกรกฎาคมหรือเปล่า <laughs> ลาก็ไม่ได้ใจนะคะทางไทยแต่ว่าทางนี้เป็นเดือนเก้าเพ็งนะคะ ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาของทางเชียงตุงนะคะ ทางเดอะลอนะคะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แล้วก็ทำบุญถวายของหวานด้วยอ่าเวลาไปเก็บภาพบรรยากาศบนวัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวขึ้นไปอีกนะคะ เดี๋ยวก็ คือจะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ หลายๆมุมให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับบ้านก่อนนะคะ โอเคค่ะ กลับจากเดอะลอมาแล้วค่ะ มาต่อทำบุญที่หนองห้องต่อนะคะ เย็นวันนี้ วัดหนองห้อง จากเดอะลอมาทำบุญหนองห้องต่อนะคะ ตอนเช้าทำบุญเดอะลอ หนาวเนาะใช่ อ่า อ่า <laughs> งาน
กองขึ้น
ตอนเช้านะคะ
แกงสินเดียวเลวายามนั้นนางกาเลกินลาสีเก่าแล้วก็เด็ดไป
ทำบุญที่เดอะโลนะคะตอนเย็นก็มาหนองห้องนะคะทำบุญที่หนองห้องต่อนะคะ
สุติภาพญานางหันเดมันก็ขอ
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ เอฟซีได้ชมนะคะ ภาพบรรยากาศ วันเข้าพรรษาของเชียงตุงในวันนี้นะคะ
อัญญานาคาบอกมากีพญานางแล้วยามนั้นพญานาง
อย่าลืมติดตามช่องนอร่าเชียงตุงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็เอาปันหันเดก็บอกสอนคาถาอันวิเศษ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
น้องน้องหันเดยามนั้นนางกีนารีเจ็ดเท้าพี่น้องก็ชวนกันลอง ด้วยน้ำสนองมาหันเดยามนั้นผ่านป่าก็
มาถึงหนองห้องแล้วก็ไม่พลาดนะคะ เก็บภาพบ้าน สวยๆนะคะ มาฝาก เอฟ ซี